โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bannasorn CH นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม PES 2021 นะครับผมนะ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดนี่นะครับ Box draw นะครับผม Box draw นะ ก็ผมมีงบ750,000นะครับเนี่ยเก็บมานานมากเลยนะ นี่ครับ ตัวที่ผมว่า ID ที่ผมแบบยังไม่มีหลายหลายคนมากนะครับ ผมไม่ต้องการแค่แวนบัตเทนนะครับ ผมมีแล้วร่างนี้ แล้วก็เบคแฮมนะครับ ผมมีเป็นIconic Moment แล้วนะฮะ ร่างตันร้อยนะครับผมนะ นอกนั้นเอาใครมาก็ได้ครับ ออกมาให้หมดเลย ถ้าถามว่าตัวที่อยากได้น่ะเหรอครับ ผมก็อยากได้นี่ครับ พอสโคครับ แล้วก็แฟรงค์ไลกาดครับ เป็นพิเศษเลยนะ แต่ก็เอามาหลายๆตัวแหละ ดีละ โอเคครับ ครั้งที่หนึ่งไปกันเลย มาครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งแรก ยังไม่มานะครับถ้าไม่ออกขอบอลดำอ่ะยังไม่มาขอบอลดำนะครับ ขอบอลดำ พาทริกชิคครับ ทีมชาติเช็คนะ นักเตะทีมชาตินะครับพาทริกชิค ครั้งที่สองยังไม่มานะครับ ดุมฟลายนะครับ อ้าวถ้าใครจำได้นะครับ ตัวนี้ผมอยากได้ตอนสุ่มตู้เนเธอร์แลนด์นะ แล้วเป็นร่าง featured player นะร่างนี้มัน base player ไม่ต้องการ ถ้าใครได้เข้าไปดูคลิปเนเธอร์แลนด์นะครับผม ครั้งที่สาม มาเถอะ ฮึบ ยังไม่มานะฮะ อตาลันตา อาเดมี่ครับ นอร์ทมาซิโดเนียนะ ไปกันต่อครับ นี่ เปิดไปแล้วนะ เปิดไปแล้ว3ครั้งนะครับ ครั้งที่สี่ ไป ยังไม่มานะครับผม ออกยากครับโอ้โห บอลดำมาสองครับ โยริส แล้วก็เชลลินี่ครับ โอเคโอเคอยู่ไปไปไปบอลดำออกสองแล้ว ออกหน่อยออกหน่อย ออกหน่อยออกหน่อยอยากได้ เก็บเงินมานานนะครับ ไปฮึบ ออก ยังไม่มานะครับ ยังเกลืออยู่ ตุนทานทานะครับ เมื่อกี้ ยังไม่มา เอาเมื่อกี้ออกตัวติดกันด้วยบอลดำ ไปกันต่อครับยาวๆ ไป มาแล้ว ยังไม่มานะฮะ สีขาวอยู่เอนดอมบิเล่นะครับผม เอนดอมบิเล่นะครับ ไปกันต่อ ครั้งต่อไปฮึบ มาแล้วครับครั้งนี้มาแล้วครับลูกแรกครับ ไม่เอาแวนบาเทน ไม่เอาเบคแฮม ไลกาดสโก เท้าขวา เท้าขวาหัวทองหัวทองแบบนี้ พอสโคครับมาแล้วหนึ่งนะครับมาแล้วหนึ่งครับพอสโคครับมาแล้วหนึ่งนะครับผมตอนนี้มาแล้วหนึ่งนะครับพอสโคมาแล้วนะครับ พอสโคมาแล้วนะ ไปครับ พอสโคมาแล้วนะพอสโคมาแล้วไป เอาอย่าหมุนแบบนี้สิออกหน่อยฮึบ ยังไม่มานะฮะ โอเค เซอร์กิโอริโคผู้รักษาประตูครับ ออกตัวเดียวเอง ไปครับ ออกหน่อยออกหน่อย ตำนานออกหน่อยครับฮึบ ยังไม่มานะเพิ่งมาลูกเดียวครับ วิสเซลนะฮะของเบลเยียมนะครับ ไปไป งบมีแค่นี้นะครับงบหมดแล้วนะ ไปครับ ไปกันต่อ ฮึบ ยังไม่มานะครับ ออกยากมาก บนดำไม่ค่อยเห็นเลยนะบนดำออกยาก ฮึบมาครับมา ไปไปโหลดหน่อย โอเค ไปครับ ยังไม่มานะครับตอนนี้เพิ่งออกลูกเดียวนะครับผมนะ ซีลินกี้นะครับ ตอนนี้เหลือ 470,000 นะ ไปกันต่อครับครั้งต่อไปฮึบ ยังไม่มานะครับได้ใคร ดูเบนดีอาร์ของแมนซิตี้นะครับผม ยังไม่ออกนะยังไม่ออก ไปไปออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย เอาไรกาดก็ได้ครับไรกาดแต่ได้ไรกาดอยู่ อะ แลมพาร์ดแลมพาร์ด แลมพาร์ดก็ได้ครับมา ไปครับ ไป ออกหน่อย ยังไม่มานะครับ นี่เพิ่งมาตัวเดียวนะ คามาลิกนะครับไม่เป็นทีมชาติอีกแล้วนะ ส่วนใหญ่มีนักเตะทีมชาติเยอะเลยนะครับตู้นี้นะ ไป วึบออกหน่อย ยังไม่เป็นสีทองเลยนะโห ออกหน่อยเอาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อย ตำนานออกให้หน่อยครับขอบอลดำตำนาน ฮึบ ยังไม่มาครับ คาราโซ่นะครับ นะ ไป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  ครับครั้งต่อไป โหเพิ่งออกตัวเดียวเองทุกคน ไปครับไป มาออกหน่อย ฮึบมาครับมาครั้งที่2มาแล้วครับลูกที่2มาแล้วครับ จังหวะนี้ไปแล้วครับมาแล้วมาแล้วใคร เท้าขวาผิวดำแบบนี้ แบบนี้ แฟงไรการ์ดครับแฟงไรการ์ดโอ้โห2ตัวที่ต้องการมาใน2ครั้งนะครับพอสโกแฟงไรการ์ด ยอดครับคุ้มค่าได้ดิสเมอร์เทนมาด้วยนะผมมีแล้วนะได้แฟงไรการ์ดครับโอเคครับผมพอใจแล้วนะฮะ แต่ที่เหลือก็ออกมาอีกก็ได้นะ ออกมาอีกก็ได้นะครับ ไปไปโอเค ไปกันต่อครับฮึบมาอีกครั้งครับมาอีกรอบครับ ติดกันเลยครับติดกันจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วไปครับใคร โอลิเวอร์คานครับโอเคโอ้โห คุ้มค่าครับคุ้มค่า โอลิเวอร์คานครับ เอมโบโลนะบิวเอมโบโลนะครับ โอเคครับ ได้ legend มา3ตัวแล้วนะครับคุ้มค่าคุ้มค่าครับตอนนี้ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ครั้งต่อไป ฮึบ ไม่มา2ครั้งติดแล้วคิมเพมเบ้นะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ แล้วอยู่300,000 บาทนะครับ ผมจะเปิดให้หมดเลย ไป ฮึบ ยังไม่ออกนะฮะ เลบิกครับ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะ นี่ ตอนแรกนึกว่า legend นะพื้นหลังสีทองมาเลย ไปกันต่อครับเปิดข้างนอกบ้าง ฮึบฮึบ ไม่มานะ ยังไม่มาครับ ซินเชนโก้นะฮะ แบ็กซ้ายแมนซิตี้นะครับ มาครับมาไปกันต่อ ไปกันต่อครับยาวๆไปครับยาวๆ ยังไม่มานะ อู้เอ็มบัปเป้นะครับผมเอ็มบัปเป้แต่ว่าผมมีแล้วอ่ะ ผมมีแล้วร่างนี้ด้วยเอ็มบัปเป้ นี่เดียโก้โจต้าผมมีเป็น feature แล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันต่อครับไป ขอสัก2คน3คนก็ได้ออกมาหน่อย ไม่มาครับเฟอร์รานตอเรสครับของแมนเชสเตอร์นะ ไปกันต่อเลยครับเหลือ200,000 บาทไป ฮึบ มาอีกแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วฮะลูกที่4ครับ นะขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่เบคแฮมไม่ใช่เบคแฮมไม่ใช่แวนบัตเทน เท้าขวา ใคร เฮ้ย ใครครับเนี่ย เดี๋ยวนะหน้าแบบนี้ แวนบาเทนใช่ไหม ตอเลสโอ้โหนึกว่าแวนบาเทน ตอเลสโอเคครับโอเค โอเคครับตอเลสมา ตอเลสมาครับไปกันต่อครับ ไม่มายังไม่มาครับลองเล่ครับ บาร์เซโลนาชาก้าของอาร์เซนอลนะครับโอเคนะเก็บไปทำ full team นะครับมา เหลือ 150,000 บาทดูกันต่อไป ออกหน่อย ยังไม่มานะยังไม่มา อาเซอร์บี้ของลาซิโอนะฮะ โอเค มา เหลือ 125,000 บาทนะครับ มา ขอสักตัวครับขอสักตัวนะ ฮึบ ยังไม่มานะครับ มาเควินทรัพผู้รักษาประตูนะฮะ ไปครับไปกันต่อ4ครั้งสุดท้ายครับงบ 100,000 บาทสุดท้ายนะฮะ ไปเลย มาออกหน่อย มาอีกแล้วครับมาแล้วครับ legend มาแล้วครับจังหวะนี้ มาแล้วครับขอใครก็ได้ไม่ใช่แวนบาเทนไม่ใช่เบคแฮมเท้าขวาอีกแล้วตอตตีก็ได้ ใครครับใคร หน้าแบบนี้โอ้โหแฟนบาเทน ซ้ำโอ้โหมีแล้ว เอามาทำไม ถ้าเป็นตัวอื่นมาจะดีมากเลยนะครับ โหเสียดายครับเสียดาย ไม่เป็นไร ไปกันต่อ ไปครับออกอีกทีออกที ยังไม่มานะครับ ยังไม่ออกครับโอเค2ครั้งสุดท้ายครับ2ครั้งสุดท้าย มา ไปกันเลย2ครั้งสุดท้าย ขอตอติครับตอติ ชาบี้ก็ได้ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา ครั้งสุดท้ายครับขอครั้งสุดท้ายสวยๆจบสวยๆ มาดีนี่ตอติใครก็ได้จบสวยๆ ไม่มาแล้วนะหมดแล้วโอเคฮะ ก็ผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็ได้โอลิเวอร์คาร์นะครับได้ มาโก้แฟนบาเทนนะครับซึ่งซ้ำนะ แฟรงค์ไลกาดพอสโคนะครับแล้วก็เฟอร์โดตอเรสนะครับกับงบ 750,000 บาทได้มา1 2 3 4ได้มา5คนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลงทุนไป 750,000 GP นะก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย